สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ชื่อตอนว่าดำดิ่งเนื้อหาในสัปดาห์นี้ก็สนุกอีกแล้วนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้หรือท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถกดระบบ Super Thanks เข้ามาได้ครับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบสอง เล่มแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อมาอ่านกันได้มีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วเวลาสามนาทีของระบบ Star Chain System หมดลงมาสเตอร์ของทั้งสองทีมจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกสนัฟฟี่ส่งเซนโดกลับลงมาในสนามส่วนทางด้านโนอาตอนแรกก็ตั้งใจที่จะส่งคิโยระลงแทนคุโรนะที่หมดแรงไปแต่ว่าอิซางิก็เข้ามาขอร้องโนอาให้ทำการส่งฮิโอริลงสนามแทนซึ่งโนอาก็ไม่ได้เห็นด้วยเพราะว่าขัดกับหลักการปรัชญาของทีมแต่สุดท้ายโนอาก็ตัดสินใจให้ฮิโอริลงสนามไปตามคำขอร้องของอิซางิและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ก็เปิดฉากขึ้นเสียงของผู้บรรยายเกมพูดขึ้นเพื่ออธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามเกมการแข่งขันระหว่างบาสตาร์ดมึนเช่นและอูเบอร์กำลังจะเข้าสู่ช่วงตัดสินแล้วครับสกอร์เสมอกันสองประตูต่อสองประตูสุดท้ายนี้จะเป็นของใครกันนะความเครียดความกดดันในตอนนี้พุ่งถึงขีดสุดแล้วครับความคาดหวังต่างๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นผู้เล่นของทั้งสองทีมต่างก็กระหายที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ให้ได้ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่จะต้องจบลงด้วยชัยชนะเท่านั้นขณะนี้เกมหยุดลงชั่วคราวเพราะหมดเวลาของระบบ Star Chain System ทำให้ซุ้มม้านั่งสำรองของทั้งสองทีมต่างก็ขยับกันอีกครั้งแล้วก็เป็นโอกาสอันดีของผู้เล่นทั้งหมดที่จะได้พักหายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะต้องลงสนามฟาดฟันกันต่อผู้บรรยายพูดอธิบายถึงบรรยากาศในสนามทางด้านทีมอูเบอร์สนัฟฟี่กลับไปที่ม้านั่งสำรองแล้วเขาเริ่มถอดผ้าโพกหัวออกตั้งไขว่ห้างอย่างสบายใจหน้าตายังคงเต็มไปด้วยรอยยิ้มสนัฟฟี่เริ่มให้คำแนะนำสุดท้ายกับลูกทีมเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะนี่คือคำแนะนำที่ฉันพอจะบอกให้พวกนายได้ตอนนี้ปรัชญาของทีมอูเบอร์ของฉันถูกบาโลยึดไปแล้วเพื่อทำงานให้กับเขาพวกนายทั้งหมดลองทำให้ฉันดูหน่อยสิเอาความรู้แท็กติกทั้งหมดที่ฉันสอนไปทำการสร้างสรรค์หนทางทำประตูใหม่ๆที่แม้แต่ตัวฉันเองก็คาดเดาไม่ได้คำแนะนำของสนัฟฟี่ทำให้ผู้เล่นทีมอูเบอร์ต่างก็ยิ่งรู้สึกใจฟูยิ่งกว่าเดิมไอคุยกมือขึ้นปาดเหงื่อยิ้มออกมาด้วยความตื่นเต้นรับทราบครับบอสนิโกะก็ยกน้ำขึ้นดื่มสรุปคำพูดของสนัฟฟี่อีกครั้งเป็นการทบทวนก็แค่ทำแบบที่พวกเราทำกันมาตลอดแบบนั้นใช่ไหมครับถ้าแบบนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเซนโดใช้มือทั้งสองตบหน้าตัวเองเพื่อสร้างความตื่นตัวพร้อมกับตะโกนออกมา Yes รับทราบครับโฟกัสแบบเต็มพิกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสนัฟฟี่พอถอดผ้าโพกหัวเสร็จก็เอามาหมุนเล่นอยู่ที่นิ้วแล้วก็หันไปพูดกับบาโล นายจัดการให้ทีมอูเบอร์มาทำตามคำสั่งนายได้สมใจแล้วสินะ เอาล่ะ จากนี้ต่อไปถ้าทีมแพ้แล้วล่ะก็ นายจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลลัพธ์นั้นนะ เข้าใจใช่ไหมล่ะไอเด็กเวรจอมแหกกฎ สนัฟฟี่พูดขู่ บาโลก็นิ่งเงียบไปในมือก็ถือขวดน้ำขึ้นมาดูด คิ้วทั้งสองเริ่มขมวดเข้าหากัน แสดงให้เห็นเลยว่าตอนนี้บาโลเริ่มไม่สบอารมณ์แล้ว ชิหุบปากไปเลยน่าไอ้ผู้ใหญ่หัวโบราณไดโนเสาร์อย่ามาพูดขู่เหมือนฉันเป็นเด็กๆไปหน่อยเลย เรื่องแค่นี้ฉันก็รู้หรอกนา นายนั่นแหละนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็เตรียมตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวที่จะเห็นฉันก้าวข้ามผ่านนายไปต่อหน้าต่อตาเถอะ บาโลต่อปากต่อคำกลับ สนัฟฟี่ยิ้มหัวเราะในลำคอกับการต่อปากต่อคำของบาโลที่เต็มไปด้วยความมั่นใจหยิ่งยโสแล้วก็อวดดีโฮ่ช่างเป็นคำคุยโวที่ยิ่งใหญ่จริงนะ แต่แค่คำพูดสุดมั่นใจน่ะ มันไม่พอหรอก ทั้งหมดมันตัดสินกันที่ชัยชนะในสนามต่างหากเล่า เข้าใจใช่ไหมล่ะไอเด็กเวรคำพูดของสนัฟฟี่เป็นเหมือนกับการย้ำเตือนสติ บอกเป็นนัยให้กับทุกคนได้รับรู้ ว่าอย่ามัวแต่ได้ใจกับผลการตีเสมอ และแนวทางใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วในเกมกีฬาฟุตบอล ตัดสินกันด้วยผลแพ้ชนะ ผู้เล่นของทีมอูเบอร์ที่ได้ฟัง ต่างก็ส่งเสียงปลุกใจตัวเองเป็นการใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อาริวโพสท่าสวยงามพูดบอกกับตัวเองว่า ฉันจะชนะ ดาโก้ก็ตะโกนส่งเสียงตอบรับ โอล่ารับทราบครับบอส พวกเราจะต้องชนะ ฟุกากุโกของอูเบอร์ก็เอากำปั้นมาประกบกัน เตรียมพร้อมเต็มที่ บรรยากาศของทีมอูเบอร์เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ทางฝั่งม้านั่งสำรองของทีมบาสตาร์ดมินเช่น โนอาก็เดินเข้ามาจับไหล่คิโยระ คิโยระจินไม่ต้องเสียใจไปนะ ที่ครั้งนี้นายไม่ได้ลง แต่ในแมตช์ต่อไป นายจะได้ลงแน่ๆ ฉันสัญญา และจนกว่าจะถึงตอนนั้น ขอให้นายเตรียมตัวไว้ให้พร้อมล่ะ โนอาบอกกับคิโยระด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คิโยระก็หน้านิ่งไม่แสดงอาการเสียใจหรือผิดหวังออกมาเลยแม้แต่น้อย แววตาของเขายังคงนิ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ รับทราบครับมาสเตอร์ คิโยระตอบรับ แล้วก็กลับไปนั่งที่ม้านั่งสำรอง สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพในตัวคิโยระได้เป็นอย่างดี ระหว่างนี้เทปเปที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ยกมือขึ้นปลอบคิโยระด้วยอีกคนหนึ่ง ในสนามฮิโอริที่ได้รับโอกาสในการลงเล่น ก็เดินเข้าสู่สนามพร้อมๆ กับที่ยืดไหล่เตรียมความพร้อม ขอบคุณมากนะอิซางิคุงที่เลือกฉันลงสนามแทนคิโยระคุง ฮิโอริหันมาพูดขอบคุณอิซางิ ส่วนอิซางิก็ยกน้ำขึ้นมาดื่มตอบกลับไป ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้ทำเพื่อนายซะหน่อย ที่ฉันเลือกนายเพราะว่าฉันต้องการความสามารถของนายในการทำประตูของฉันเองต่างหาก ว่าแต่ว่าฮิโอรินายน่ะสามารถใช้ meta vision แบบฉันได้หรือเปล่า อิซางิถามกลับพร้อมกับทำตามโหมด meta vision ให้ฮิโอริดู meta vision นายหมายถึงการใช้สายตาที่เป็นการนำภาพหลาย ๆ ภาพที่มองเห็นมาต่อเชื่อมกันในหัว ประมวลเป็นภาพใหม่ใช่ไหม ถ้าแบบนั้นแล้วก็ฉันคิดว่าทำได้นะฮิโอริตอบ พอได้ยินแบบนั้นอิซางิก็เลยถามต่อไป แล้วนายมองเห็นอะไรตอนที่สนัฟฟี่หยุดการเล่น counter attack ของฉันฮิโอริเริ่มเหงื่อตกตอบกลับไปตามสิ่งที่คิดและมองเห็น เพราะว่าตนเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำตอบจะตรงใจอิซางิหรือเปล่า อ๋อตอนนั้นน่ะเหรอ นายน่าจะทำประตูได้ถ้าบอลถูกส่งเร็วเข้าสู่เท้าของนาย คำตอบของฮิโอริทำให้อิซางิยิ้มออกมาด้วยความดีใจปนโล่งใจทันทีอ่าดีเลยดูเหมือนพวกเราจะคิดเหมือนกันเลยนะตอนแรกฉันคิดว่าฉันคงคิดไปเองคนเดียวแต่พอได้ยินคำตอบของนายฉันก็สบายใจแล้วล่ะเพราะแบบนี้ล่ะฉันถึงเลือกนายสิ่งที่ฉันต้องการจากนายก็คือการสร้างสรรค์เกมที่สุขุมรอบคอบมองลึกไปจนถึงรายละเอียดแบบนั้นนั่นล่ะอิซางิอธิบายแล้วฮิโอริก็ขยับถุงมือตัวเองอีกครั้งแล้วก็พูดต่อไปว่าแต่จะว่าไปแล้วลูกนั้นก็โทษยูกิมิยะคุงไม่ได้หรอกนะที่ส่งลูกโด่งให้นายเพราะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมของเขาก็เลยทำให้นายสามารถสร้างพื้นที่ชั่วพริบตาที่จะทำประตูได้ว่าแต่เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะนายน่ะมีแผนอะไรต่อจากนี้ไหมอิซางิคุงฮิโอริถามไปด้วยความสงสัย อิซางิก็หน้านิ่งตอบกลับอย่างมั่นใจตอนนี้น่ะเหรอไม่มีเลยสักอันคำตอบที่ไม่มีคำตอบทำให้ฮิโอริถึงกับหัวเราะชอบใจฮ่าฮ่าฮ่าโถอะไรกันไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะว่านายถึงขนาดกล้าไปขอโนอาให้ส่งฉันลงสนามให้ได้ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีแผนการรองรับเลยเนี่ยนะให้ตายสิบ้าชะมัดเลยนายเนี่ยอิซางิมองไปที่ทางผู้เล่นอูเบอร์ที่ลงมาในสนามพลางยกมือจับคางครุ่นคิดหาคำตอบก็มันไม่มีทางเลือกนี่นามันมีเพียงแค่ทางนี้เท่านั้นที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับฉันสิ่งที่พวกเราทั้งสองคนต้องทำพวกเราต้องด้นสดในสถานการณ์ต่อจากนี้ให้ได้ตอนนี้พวกนั้นเพิ่งจะเริ่ม transform ฉันคิดว่ามันจะต้องมีช่องว่างสักแห่งให้พวกเราโจมตีได้แน่ยิ่งถ้าเรามีกันสองคนแบบนี้เราจะต้องหาช่องว่างนั้นเจอฉันเชื่อแบบนั้นแล้วถ้าหากว่าเราทำได้แล้วก็ชัยชนะจะเป็นของเราอย่างแน่นอนอิซางิพูดพร้อมกับยื่นมือออกมาฮิโอริที่เป็นคนหัวไวอยู่แล้วก็เข้าใจได้ในทันทีถึงแผนการที่สุดแสนจะบ้าระห่ำของอิซางิอ๋อถ้าจะให้สรุปแล้วล่ะก็สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือการลิงก์รวมกันของภาพแห่งชัยชนะที่เราทั้งสองต่างก็มองเห็นให้เป็นภาพเดียวกันสินะด้วยการที่ต่างคนต่างใช้ Meta Vision อ่านและวิเคราะห์แล้วนำข้อมูลมารวมกันเป็น Meta Vision แบบคูณสองถ้าแบบนี้อาจจะดีกว่าการที่ต่างคนต่างใช้ก็ได้เนอะเอาล่ะฉันเข้าใจทั้งหมดแล้วฮิโอริตอบพร้อมกับยื่นมือไปตบกับมืออิซางิที่ยื่นออกมาเป็นการตอบตกลงรับทราบในแผนการแล้วก็เป็นคำสัญญาด้วยว่าเขาจะไม่ทำให้อิซางิผิดหวังเด็ดขาดแผนการสุดแสนบ้าระห่ำทำให้ทั้งสองต่างก็ตื่นเต้นแววตาเต็มไปด้วยความเร่าร้อนไปลุยกันเถอะฮิโอริอิซางิพูดให้สัญญาณส่วนฮิโอริก็ตอบกลับไปเป็นการยืนยันได้เลยอีโกอีสแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นตอนนี้ภายในใจของฮิโอริเต้นละรัวด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความรู้สึกยินดีปนตื่นเต้นที่ก่อเกิดขึ้นภายในจิตใจที่เคยหมดอาลัยตายอยากกับการเล่นฟุตบอลมาเป็นระยะเวลายาวนานน่าแปลกใจจริงๆเลยแฮะปกติแล้วฉันเกลียดที่จะต้องถูกคาดหวังจากคนอื่นแท้ๆแต่พอเป็นความคาดหวังของอิซางิคุงฉันกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิดสัมผัสได้เลยว่าการแข่งขันครั้งนี้จะทำให้ฉันเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนฮิโอริคิดอยู่ในใจด้วยความตื่นเต้นตัดกลับมาที่ทางมานั่งสำรองโนอาที่สวมชุดวอร์มเสร็จก็กลับมานั่งที่ซุ้มมานั่งโนอาที่เห็นว่าสนัฟฟี่ให้ท้ายบาโลอย่างถึงที่สุดก็เอ่ยปากถามสนัฟฟี่ไปด้วยความสงสัย น่าแปลกใจจริงๆเลยนะสนัฟฟี่ ฉันไม่คิดเลยว่านายจะหันไปพึ่งแท็กติกที่เต็มไปด้วยอารมณ์แบบนั้น อย่าบอกนะว่านายได้รับอิทธิพล ความกระตือรือร้นและ passion จากเด็กบ้าพวกนั้นน่ะ ฉันคิดว่านายจะเป็นคนประเภทเดียวกับฉันซะอีก สนัฟฟี่พอได้ยินคำถามก็ยิ้มแล้วก็ตอบโนอากลับไป แบบนี้มันก็ไม่เลวหรอกนาไอ้มนุษย์หุ่นยนต์ไร้ความรู้สึก อิซางิโยอิจิอย่างนั้นหรือ พอเห็นเด็กคนนี้แล้วทำให้ฉันเข้าใจเลย ว่าทำไมนายถึงดูแลประคบประหงมเขาอย่างดี ยังกับเป็นลูกบุญธรรมของนายยังไงอย่างนั้น เขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ที่มีความสามารถพิเศษมากๆเลยนะ โนอาที่โดนสนัฟฟี่พูดหาว่าอิซางิคือลูกบุญธรรม ก็ก้มหน้าลงเอามือจับคางครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะที่มีลูกบุญธรรมนายเองก็มีเหมือนกันนั่นแหละสนัฟฟี่บาโลโชเอไง เขาเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพมากเลยนะ ถ้าเทียบในระดับ ยู ยี่สิบ ด้วยกันแล้ว ฉันคิดว่าเขาอยู่ในระดับต้นๆของโลกได้เลย โนอาชมกับคำชื่นชมในตัวบาโลของโนอา นักเตะอันดับหนึ่งของโลกทำให้สนัฟฟี่หัวเราะออกมา เพราะว่ามันเป็นการยืนยันว่าเขามองคนไม่ผิด ฮ่าฮ่านายก็คิดแบบนั้นใช่ไหมไอ้ไซบอร์ก ตอนที่ฉันเห็นเด็กทั้งสองนั่นทำให้ฉันนึกถึงความสัมพันธ์ของนายกับเอโกะชินปาจิเลยนะ ความเป็นคู่แข่งที่บิดเบี้ยวของพวกนายน่ะ ฮ่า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 สนัฟฟี่หัวเราะชอบใจ แต่โนอากลับไม่ได้คิดแบบนั้น เขารีบปฏิเสธกลับมา นายอย่าเอาฉันไปรวมกับไอ้บ้านั่นนะ ฉันอยากเห็นผู้เล่นที่พัฒนาไปได้ไกลกว่าไอ้บ้าวิกลจริตข้างฟุตบอลนั่นต่างหากล่ะ โนอาพยายามแก้ตัว สนัฟฟี่ยังคงยิ้มไม่หุบมองไปที่อิซางิและบาโลในสนาม เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย พูดออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจังกว่าเดิม ฮ่า ถ้าเด็กทั้งสองคนนี้ยังคงรักษาระดับพัฒนาการของตัวเองต่อไปได้ ไอ้ความฝันลมๆแล้งๆของประเทศญี่ปุ่น ที่อยากจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นะ ตัดกลับมาอีกด้านหนึ่งท่ามกลางบรรยากาศความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นในสนาม มีคนคนหนึ่งกลับรู้สึกสั่นสะท้านด้วยความหวั่นไหว เนส ยืนกลืนน้ำลายอึกใหญ่ คิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรดี กับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ให้ตายสิวะ เราจะทำยังไงต่อดีเนี่ย แค่มีไอ้ตัวน่ารำคาญโยอิจิ ก็แย่พอแล้ว ไอ้เวรนี่เป็นเหมือนกับเข็มในกางเกง ที่คอยทิ่มแทงฉันอยู่ตลอดเวลา จะแกะยังไงก็แกะไม่ออกเลยสักที แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีทีมอูเบอร์ที่ในตอนนี้มีแท็กติกที่คาดเดาไม่ได้ยิ่งกว่าเดิมอีกด้วย อย่าบอกนะว่าการแข่งขันครั้งนี้ ฉันกับท่านไกเซอร์จะต้องแพ้พวกแม่งอะพอเริ่มคิดถึงความพ่ายแพ้ เนสก็เหงื่อแตกออกมาเต็มหน้า ดวงตาเบิกโพลง หัวใจสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว แต่ทันใดนั้นไกเซอร์ก็เดินเข้ามากอดคอเนสจากทางด้านข้าง เป็นอะไรไปเนสทำไมถึงต้องทำหน้าตาหวาดวิตกขนาดนั้น ถ้านายยังทำหน้าตาแบบนั้นต่อไปแล้วก็ เทพธิดาแห่งชัยชนะก็จะทิ้งนายไปนะ ไกเซอร์พูดเตือนสติ น้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความราบเรียบ เนสพอเห็นว่าไกเซอร์เจ้านายของเขาเข้ามาก็รีบตะโกนถามกลับไปด้วยความเลิ่กลั่ก ท่านไกเซอร์ถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ พวกเราจะต้องทำยังไงกันดีล่ะครับ ไกเซอร์ก็ตอบกลับมา เอาน่าเอาน่าใจเย็นๆ การแข่งขันทุกการแข่งขันย่อมมีช่องว่างให้พวกเราเสมอ ลองดูสิ ตอนนี้โยอิจิก็คงกำลังคิดหาหนทางใช้สติปัญญาที่ตัวเองมี เอาชนะไอ้หัวแดงจอมหัวร้อนที่มีแต่กำลังอยู่แน่ๆ พวกเราจะเล็งไปที่จุดนั้นกัน เกมนี้พวกเราจะทำลายพวกมันทั้งหมดในคราวเดียว นายพร้อมแล้วหรือยังล่ะเนส ไกเซอร์เงยหน้าขึ้นมองที่เหยื่อทั้งสองคน อิซางิและบาโล หน้าตาของไกเซอร์ตอนนี้มีเส้นเลือดปูดขึ้นมาจนเห็นได้ชัดแววตาน่ากลัวรังสีอำมหิตแผ่กระจายเต็มไปหมดนี่คือหน้าตาแบบเดียวกับตอนที่เขาวางแผนศึกษาการเล่นของอิซางิในห้องมอนิเตอร์ทางฝั่งอูเบอร์ลอเรนโซก็เดินเข้ามาวอลแวร์กับบาโลบาโลจังนายอยากได้ฟันทองสมบัติสัญลักษณ์ของฉันไหมฉันยกให้นายได้เลยนะหนึ่งซี่เป็นการขอบคุณที่นายช่วยให้คุณสนัฟฟี่ตัดสินใจเล่นฟุตบอลต่อไงล่ะพูดจริงๆนะฉันไม่เคยเห็นเขาทำหน้าตาแบบนี้มาก่อนเลยฉันติดหนี้นายอย่างใหญ่หลวงเลยนะบาโลจังลอเรนโซใช้นิ้วดึงปากของตัวเองออกมาเผยให้เห็นฟันทองเรียงกันทำหน้าตาทะเลนดีใจแบบเด็กๆที่ชอบอดของเล่นบาโลก็รีบปฏิเสธพร้อมกับทำหน้าตาขยะแขยงพูดอะไรของนายฟะใครจะไปอยากได้ฟันทองของนายกันแต่ก่อนอื่นนายช่วยเอาหน้าของนายออกไปไกลๆจากหน้าฉันได้ไหมทุเรศแล้วบาโลก็หันหน้าไปพูดกับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ทีมนี้เป็นของฉันแล้วต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกนายทุกคนจะต้องช่วยให้ฉันยิงประตูตัดสินชัยชนะนี้ให้ได้เข้าใจใช่ไหมพวกไพร่บาโลออกคำสั่ง ทั้งหมดต่างก็ตอบรับคำทันทีได้เลยราชาทางฝั่งบาสตาร์ดเหมือนเช่นกากามารุรีบดึงสติตัวเองกลับมาบอกกับตัวเองไปว่าครั้งหน้าฉันจะต้องหยุดลูกยิงของเขาให้ได้ฉันจะไม่เสียท่าแบบเดิมอีกแล้วยูกิมิยะใช้นิ้วขยับแว่นตาตัวเองขึ้นมาแววตามุ่งมั่นตัดสินใจอย่างเด็ดขาดคนที่จะเป็นฮีโร่ของเกมนี้คือฉันต่างหากไลจิก็ตบมือเสียงดังตะโกนส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆให้เตรียมพร้อมเอาละโว้ยไอ้พวกบื้อทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อมซะพวกนายได้ยินฉันไหมตอนนี้สนัฟฟี่ออกจากสนามไปแล้วหลังจากนี้จะเป็นทีของพวกเราบ้างล่ะและแล้วเสียงประกาศในสนามก็ดังขึ้นประกาศประกาศตอนนี้สนามพร้อมแล้วหลังจากการต่อสู้แข่งขันอย่างดุเดือดระหว่างบาสตาร์ดเหมือนเช่นและอูเบอร์สกอร์ในเวลานี้เสมอกันสองประตูต่อสองใครกันนะจะเป็นผู้ทำประตูแห่งชัยชนะและได้ปรากฏชื่อในฐานะดารานำของการแข่งขันขอให้ผู้ชมทั้งหมดต่างก็เตรียมพร้อมกันนะครับเสียงนกหวีดเริ่มเกมที่กำลังจะดังขึ้นฮิโอริก็รีบกระโดดขึ้นสูงเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ตัวเองพร้อมที่สุดส่วนอิซางิก็ตั้งสมาธิคิดทบทวนอยู่ในใจในที่สุดฮิโอริก็ลงมาแล้วจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่ฉันจะใช้ในการทำประตูก็ครบแล้วฉันจะควบคุมสนามแห่งนี้ด้วยการใช้ประโยชน์จากความสามารถในการสร้างสรรค์เกมของฮิโอริประตูสุดท้ายที่จะส่งให้คนคนนั้นเป็นฮีโร่จะต้องเป็นของฉันแล้วเสียงนกหวีดเริ่มเกมก็ดังขึ้นเนสเขี่ยบอลให้กับไกเซอร์ผู้เล่นของทั้งสองทีมต่างวิ่งเข้าใส่กันอย่างรวดเร็วอิซางิเปิดโหมด Meta Vision ทันทีพร้อมกับพุ่งเข้าไปฉันจะไม่ให้ใครได้ตำแหน่งนี้ไปเด็ดขาดราชาของการแข่งขันครั้งนี้ก็คือฉันและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ก็จบลงเนื้อหาในตอนนี้เรียกได้ว่าสนุกตื่นเต้นอีกแล้วนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆในตอนนี้ก็คือความสัมพันธ์ภายในทีมอูเบอร์ที่ทุกคนก็ดูแล้วสนิทสนมกันดีแถมดูแล้วแต่ละคนก็ตบมุกกันอย่างสนุกสนานทางด้านคิโยระถึงแม้ว่านัดนี้จะไม่ได้ลงแต่ก็ได้รับคำมั่นจากโนอาว่าโอกาสต่อไปจะต้องเป็นของเขาแน่ๆก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีบทบาทอย่างไรนี่คือตัวละครที่เท่มากๆอีกตัวหนึ่งแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เป็นไปได้ว่าทางอาจารย์ผู้เขียนอาจจะอยากเพิ่มบทบาทของตัวละครตัวนี้ขึ้นมาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งตัวก็ได้ ถ้าเป็นแบบนี้จริงคนอ่านจะต้องยิ่งเครียดกว่าเดิมเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีก็มีแต่ตัวละครที่เท่ๆอยู่แล้วนี่ยังมาเพิ่มบทเท่ๆเข้าไปอีกเหล่าแม่ยกแฟนๆทั้งหลายคงได้แต่กัดผ้าเช็ดหน้ากันไปเพราะว่าไม่รู้จะแบ่งใจกันยังไงแล้วและผมก็รู้สึกชอบรายละเอียดเล็กๆที่ถ้าไม่สังเกตก็คงไม่เห็นตรงเทปเปที่ให้กำลังใจคิโยระบางทีแล้วนะครับสองคนนี้อาจจะสนิทกันมากกว่าที่เห็นก็เป็นได้ก็คงต้องรอว่าคนเขียนจะเขียนเรื่องราวของพวกเขาไหมและสิ่งที่หลายๆคนสงสัยก็เริ่มเฉลยเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างโนอาและเอโกะถ้าฟังจากปากคำของสนัฟฟี่แล้วเป็นไปได้เลยนะครับว่าในสมัยก่อนเอโกะอาจจะเป็นคนดังมากๆในหมู่นักเตะเยาวชนด้วยกันก็เป็นได้พอเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะเห็นอดีตของเอโกะเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะเก่งขนาดไหนและซีนที่ผมชอบอีกซีนก็คือเนทและไกเซอร์สองคนนี้คือตัวละครที่เคมีเข้ากันเป็นอย่างมากคนหนึ่งเป็นเจ้านายอีกคนหนึ่งก็เป็นทาสก็ไม่รู้ว่าแผนการของไกเซอร์คืออะไรก็คงต้องมารอดูกันถ้าเราจะบอกว่าอิซางิมีฮิโอริไกเซอร์ก็มีเนทนี่แหละแล้วอีกคนที่ดูเงียบๆผิดปกติก็คือคุนิงามิพอมาในแนวทางนี้ก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าบางทีแล้วคนที่ยิงประตูสุดท้ายอาจจะเป็นคุนิงามิก็ได้นะเนี่ยบลูล็อคมันอะไรกันเนี่ยสนุกตื่นเต้นทุกตอนจริงๆจากนี้ต่อไปพวกเราก็มาเฝ้าให้กำลังใจพวกเขาในตอนต่อๆไปกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ